ก็คือเหมือนตัดสินใจว่าย้ายงานหลังจากอยู่ที่เดิมมาระยะเวลาประมาณ5ปีแบบที่ใหม่ที่เราไปทำงานอะค่ะวันแรกๆอะคือเรารู้สึกว่าเอ้ยมีคนแบบ มองเราอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่พูดด้วยไม่ได้ยิ้มไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกเหมือนแบบ อึดอัด เขาชวนเราไป ทานข้าวกับ เพื่อนทีมอื่นอะไรเงี้ยค่ะหัวหน้างานเราก็ ไม่ให้ไปแล้วก็เหมือนต่อว่าน้องคนเนี้ย ตอนแบบขึ้นรถกลับโรงแรมเขาก็เหมือนมีอารมณ์ฉุนเฉียวบางอย่างเกิดขึ้นแบบทันทีอยู่ดีๆเขาก็หันควับกลับมาแล้วก็เหมือนแบบบีบแขนเราว่าแบบได้แบบจะคุยใช่ไหมจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมเราก็แบบ อะไรอะไรเงี้ย
การแตะต้องตัวกันอันนี้ถือว่ามันไม่ควรจะเกิด ไม่ว่าอยู่ระดับการทำงานแบบไหนก็ตาม มันอาจจะเกิดความเสี่ยงต่อการเข้าใจผิดได้ หรือเราอาจจะไม่สบายใจได้ หรือมันอาจจะเป็นการคุกคามประเภทหนึ่ง
เวลาเราทำงานที่มันมี OT อะไรเงี้ยค่ะเขาแบบขอเราบอกเราว่าแบบ ไม่อยากให้เราอ่ะใส่ OT ตามจำนวนจริงที่เราทำเพราะว่าตัวเขาเองอ่ะก็ไม่ได้ OT แล้วก็เหมือนแบบรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นที่ต้องทำอ่ะมันเป็นความรับผิดชอบของเราอยู่แล้ว
คนนี้หรือเปล่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับว่าเราพยายามแก้ปัญหาได้เต็มที่แล้วหรือเปล่า ถ้าเราทนแบบนี้มันจะถึงจุดที่เราทนไม่ไหว